คลองทวีวัฒนาถือเป็นคลองที่มีความยาวมากเป็นพิเศษ และสองฝากฝั่งนั้นเต็มไปด้วยแหล่งชุมชนตลอดทาง ร้านเมธีดาวเทียมคืออีกหนึ่งร้านของเพื่อนช่างของเรา ที่เปิดให้บริการอยู่ปากซอยทวีวัฒนา สิบเอ็ด ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมช่างเมธีโชคตระกูล ร้านเมธีดาวเทียมนะครับ พิกัดก็เขตทวีวัฒนาตรงข้ามวัดสารแดงครับ
ร้านเมธีดาวเทียมเดิมทีขายของชำมาก่อน แต่ได้นำเอาธุรกิจจานดาวเทียมและกล้องจาก PSI เข้ามารวมในร้านเดียวกันทีหลัง ส่วนทำเลของร้านไม่ธรรมดาเลยค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดของที่ร้านก็คือทำเลนี่แหละครับ มันเอื้ออำนวยคือตรงที่ว่าทางร้านเราติดถนนใหญ่ แล้วก็ใกล้เป็นในแหล่งชุมชน ใกล้ๆตลาดสนามหลวงสองครับ คนผ่านไปผ่านมาก็จะเยอะ
และจากการติดป้ายโฆษณาสินค้า PSI ที่ใหญ่สะดุดตา ทำให้เกิดเรื่องบังเอิญดีๆขึ้นค่ะ
ก็ทาง PSI เขาก็ขับรถผ่านมองมาเห็นร้าน เขาก็เลยชวนเข้าอาร์ม ถ้าเกิดเราเข้าอาร์มแล้วเนี่ยงานส่วนใหญ่ที่ได้รับก็คือจากศูนย์เขาจะโทรมาหาเราว่าให้ไปบริการลูกค้าให้หน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เข้าอาร์มเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเรารอลูกค้าอยู่ที่ร้าน
งานอาจหามาได้เรื่อยๆ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการขยายฐานลูกค้า และรักษาลูกค้าให้อยู่กับเราไปนานๆ
ก็ถ้าเกิดเราทำให้ลูกค้าไว้ใจเราได้ครับ ก็เดี๋ยวงานมันก็มามาเรื่อยๆ ก็มีอยู่บ้านหนึ่งเขาก็ติดต่อไปทางบริษัท เราก็ไปบริการให้เขา เขาก็เห็น เออ เออ ช่างชุดนี้อัธยาศัยดีเนาะ อะไรอย่างนี้ คือแบบ เออ ทำงานมีคุณภาพ เขาก็เลยบอกต่อให้พี่สาวเขาไปติดกล้องอีกแปดตัว ครับผมก็นำเสนอนี่แหละครับ เอ ocs แปด ให้ลูกค้าก็ชอบ แล้วทีนี้ก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย
ช่างเมธียังคอยเทรนทีมงานให้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันอีกด้วย
ในการทำงานก็บอกว่าทำอะไรอะทำให้มันเร็ว แต่อย่ารีบทำ ถ้าเกิดทำเร็วเราจะได้คุณภาพของงาน แต่ถ้าเกิดเรารีบทำเนี่ย มันจะไม่มีคุณภาพ ก็ขอฝากร้านเมธีดาวเทียมด้วยนะครับ ทางร้านเราก็รับติดตั้งจานดาวเทียม แล้วก็กล้องวงจรปิดด้วยมาตรฐานของ PSI ครับ
สินค้าคุณภาพในมือช่างคุณภาพ ก็ก่อให้เกิดผลงานคุณภาพ และนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้ลูกค้าไว้วางใจ อยากกลับมาใช้บริการอีก คราวนี้งานก็ไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนช่างก็ happy ลูกค้าก็ยิ่ง happy อยู่ด้วยกันไปยาวๆอย่างมีคุณภาพเลยนะคะ